ครับก็กราบสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2564 ผมก็ พบกันเจอ กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็มาเอาผึ้งอีกแล้วครับนี่ วันนี้วัน เดือน5 2ค่ำครับ จะดูรังผึ้งครับ รังมัน ก็ใหญ่พอใช้ได้ครับ แต่ว่าสูงพอสมควรครับ ครับ เกือบถึงรังแล้วครับนี่ ครับรังมัน หัวน้ำใหญ่อยู่ครับแต่ว่ายังไม่เต็มดีครับ ก็พอได้อยู่ครับ หัวน้ำปิดตาอยู่ครับ ยังยึดพื้นที่ไม่ได้เลยครับแล้วขึ้นไปดูกันบนรังครับ ใหญ่อยู่ครับ โอเคครับแล้วขึ้นไปเจอกันข้างบนครับ นี่ครับ ถึงรังแล้วครับ ใหญ่อยู่ครับหัวน้ำ สวยๆครับ นี่ครับ สวยครับงาม หัวน้ำ เต็มดีครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับ หัวน้ำครับ สวยครับ ครับแล้วผมขอตัดครับ ครับก็ ตัดเสร็จแล้วครับภารกิจเสร็จสิ้นครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ ครับน้ำหวานครับ หวานได้อยู่ประมาณ2 โลครับ ผึ้งไม่เต็มดีครับ ได้อยู่2 โลครับ นี่รังอ่อนครับ รังอ่อนสวยๆขาวๆเลยครับ ครับ ก็นั่งอยู่ใต้ต้นอยู่ครับนี่คอนมัน สิ่งสำคัญที่สุดที่ ตีผึ้งในป่าใหญ่นะครับต้องดูไฟให้ดีนะครับลูกไฟ เราต้องดูไฟให้ดีครับอย่าให้เกิดไฟใหม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีป่าเราก็ไม่มีแหล่งหากินครับ ต้องดูลูกไฟดีๆครับดับไฟดีๆ ครับ ครับก็เดี๋ยวผมไปหาต่อครับ ถ้าเห็นผมจะถ่ายอีกนะครับ ก็อย่าลืม ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ ก็วัยรุ่นสร้างตัวครับ เข้าป่าหารายได้จากธรรมชาติครับ ครับนี่ป่าใหญ่ป่าเขาครับ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเห็นรังต่อไปผมจะถ่ายนะครับ แบตผมมันไม่ค่อยทนครับ ครับ ครับก็กราบสวัสดีครับ ร้อนครับ ก็กราบสวัสดีอีกครั้งครับ ตอนช่วงเที่ยงๆครับ ต่อจากรังแรกครับ เดินขึ้นมาบนยอดเขาครับ เจออีกแล้วครับรังหนึ่งรังนี้ยังใหญ่เลยครับ ประมาณ2 เมตรเลยครับอันนี้ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวดูรังครับ รังมัน ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันข้างบนครับ ว่าจะมีน้ำไหมครับ บนยอดเขานี่ ครับ เกือบถึงรังแล้วครับนี่ เหลืออีก ไม่ไกลครับ อีกประมาณ2 เมตรกว่าครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันที่รังครับ ครับ เป็นไงครับ ใหญ่อยู่ครับ ถึงรังเลยครับ เดี๋ยวลุ้นหัวหน้ากันครับ ครับ หัวหน้าครับ ใหญ่ๆครับ ยังใหญ่เลยครับ ใหญ่มากเลยครับ โคตรบักเอฟเลยครับอันนี้ หัวหน้ำตลอดคอนเลยครับ โอเคครับขอตัดครับ ครับก็ ภารกิจลุล่วงครับ ปลอดภัยครับลงมาปลอดภัย มันอยู่ปลายกิ่งครับอันตรายมากเลยครับถ้าลมมาแรงๆนี่ผมไม่กล้าขึ้นนี่ครับนี่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ นี่ครับ หัวน้ำครับ2 ถุงเลยครับตัดสองถุงเลยครับ ถุงนี้ประมาณ10 โลได้อยู่ครับ10 โล ได้อยู่ครับเนี่ย ไม่ถึงก็น้อยแหละครับ เกือบจะ10 โลแล้วครับนี่ ก้อนนี่ อันนี้ก็ ประมาณ3 โลครับนี่ก้อนน้อยนี่ อันนี้ลังครับ ลังตอนแรกว่าจะไม่เอาลงนะครับแต่ว่ามันขวางหัวหน้าครับก็เลยต้องเอาลงมาดา ตัดแล้วก็ต้องเอาลงครับ นี่ครับ แต่เห็นผมก็จะถ่ายอีกนะครับ ถ้าไม่เห็นก็คือผมขอจบคลิปเลยครับ ผมต้องเดินลงไปอีกครับ เหนื่อย หนักดาครับ เฉพาะน้ำผึ้งนี่ก็ 10 กว่าโลแล้วครับนี่ แต่ไงก็ถ้าเห็นแล้วก็ได้ถ่าย ผมก็จะถ่ายอีกนะครับ แต่ก็คงจะลงเลยแหละครับ คงไม่หาต่อหรอกครับ พอขึ้นมาถึงบนยอดเขาเลยครับ ประมาณโลกว่าๆนะครับ เดินขึ้นมานี่ ความยาวระยะทางนี่ครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ซับผมยังน้อยอยู่ครับ ซับน้อยครับ ไงก็ ถ้าเห็นผมก็จะถ่าย ถ้าไม่เห็นผมก็ลงเลยครับ ไงผมก็ขอจบคลิปเลยเลยครับ เหนื่อยแล้วครับ ครับ